รอบตางวัดพระเกิดหมู่8ตำบลตุงหัวอำเภอวังเหนือจังหวัดลำปางเขาได้จัดงานประเพณีสรงน้ำพระธาตุขึ้นทุกปีฉะนั้นในปีนี้กราบขอเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องศรัทธานักศีลนักบุญทุกท่าน ได้มาแอ่วและเข้าร่วมกิจกรรมสรงน้ำพระธาตุณที่วัดพระเกิดด้วยกันเด้อ เพื่อเป็นการอนุรักษ์รักษาซึ่งขนบธรรมเนียมประเพณีที่มีสืบไว้กับพระพุทธศาสนาต่อไป ในงานมีมหรสพเช่นละครสอบพื้นเมืองชื่อดังให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับฟังโดยจะลืมเด้อท่านสามารถทำบุญออกโรงทานด้วยกันได้ในงานประเพณีสรงน้ำพระธาตุวัดพระเกิด ของวัดพระเกิดมันเรียกหมู่
ครับสวัสดีคร
8 ตำบลตุงหัวอำเภอวังเหนือ
ับ วันนี้ก็มีการแห่
จังหวัดลำปาง ซึ่งทุกปีเมื่อถึงเดือน 8 เป็นเดือนมหรสพครบรอบ
พระเจ้าห้าพระองค์ของวัด พระเกิดนะครับตำบลตรงหัวอำเภอวังเหนือจังหวัดลำปาง
ตามวัดพระเกิดหมู่ 8 ตำบลตุงหัวอำเภอวังเหนือจังหวัดลำปาง
ก็มาตั้งขบวนกันที่หน้าโรงเรียนวังเหนือวิทยา ก็จะแห่ไปถึงวัดพระเกิด
เขาได้จัดงานประเพณีสรงน้ำพระธาตุคุณทุกปี
ประมาณ 4 กิโลหรือว่า5 กิโลเนี่ยแหละนะครับ
ฉะนั้นในปีนี้
ครับตอนนี้ก็
กราบขอเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องศรัทธานักศีลนักบุญทุกท่านได้มาแอ่วและเข้าร่วมกิจกรรมสรงน้ำพระธาตุณที่วัดพระเกิดด้วยกันเน้อ
ขบวนก็เริ่ม เคลื่อนมาเรื่อยๆแล้วครับผม
เพื่อเป็นการอนุรักษ์รักษาซึ่งขนบธรรมเนียมประเพณีที่ดีสืบไว้กับพระพุทธศาสนาต่อไป
ครับประเพณีสรงน้ำ
ในงานมีมหรสพเช่น
พระธาตุวัดพระเกิดนะครับประจำปีพ.ศ.
ละครสอปื้นเมืองจื่อดังให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับฟังสวยจะไปลืมเนอะท่านสามารถทำบุญออกโรงทานไปกันได้ในงานประเพณีสรงน้ำพระธาตุวัดพระเกิดบ้านหมี่เรียบหมู่8ตำบลตุงหัวอำเภอวังเหนือจังหวัดลำปางอย่าลืมอิ่มบุญอิ่มใจอิ่มสุขไปกันวันนี้ส่วนราชการปกครองส่วนท้องที่ท้องถิ่นรัฐวิสาหกิจทั้งหลายเขาได้จัดรูปขบวนเดินประชาสัมพันธ์เชิญชวนพุทธศาสนิกชนคนใจบุญทั้งหลายได้เข้าร่วมกิจกรรมประเพณีสรงน้ำพระธาตุเดือน8เพ็ญณที่วัดพระเกิดเพื่อเป็นพุทธบูชา
2568 นะครับตอนนี้ก็ได้ เดินขบวนมาแล้วครับ นะครับก็ขบวน
ธรรมบูชาสัง
ก็จะเริ่มตั้งแต่แม่กาขาวนะครับเป็นผู้กำเนิด
ฆบูชาในเดือน 8เพ็ญนี้
เกิดพระเจ้าห้าพระองค์นะครับที่วัดพระเกิด แล้วก็จะมีประเพณีแปดเป้งประจำกันทุกๆปี
ของท่านอยู่ในตอนนี้คือขบวนแห่พระเจ้าห้าพระองค์ของวัดพระเกิดบ้านเรียกหมู่8ตำบลตุงหัวอำเภอวังเหนือจังหวัดลำปาง
นะครับ ก็แม่กาขาวก็จะเป็นนำมานะครับ เป็นผู้กำเนิดเกิดพระเจ้าห้าพระองค์ นะครับคือแม่กาขาว
งานประเพณีสรงน้ำพระธาตุขึ้นทุกปี ฉะนั้นในปีนี้กราบขอเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องศรัทธานักศีลนักบุญทุกท่านได้มาแอ่วและเข้าร่วมกิจกรรมสรงน้ำพระธาตุณที่วัดพระเกิดด้วยกันเนอ เพื่อเป็นการอนุรักษ์รักษาซึ่ง
อยู่เฉยของเขายังโดน ขนาดประจามอย่าง
ขนบธรรมเนียมประเพณีที่ดีสืบไว้กับพระพุทธศาสนาต่อไป ในงานมีมหรสพ
นะครับนี่ก็คือเป็นองค์ที่หนึ่ง
ซึ่งนำชื่อเรียนให้เป็นของน้องได้รับชมรับฟังชม
ครับแล้วก็จะต่อมาองค์ที่สอง ก็จะมีทั้งหมดมีห้าองค์นะครับ
อำเภอวังเหนือ จังหวัดลำปางวันนี้อิ่มบุญอิ่มใจอิ่มสุขสุข วันนี้ส่วนราชการปกครองส่วนท้องที่ท้องถิ่นและพระมหาสตังหลายเขาได้จัดลูกขบวนเดินประชาสัมพันธ์เชิญชวนพุทธศาสนิกชนคนใจบุญตังหลายปีนี้กราบขอเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องศรัทธานักศีลนักบุญทุกท่านได้มาแอ่วและเข้าร่วมกิจกรรมสรงน้ำพระธาตุณที่วัดพระเกิดด้วยกันเนอ เพื่อเป็นการอนุรักษ์รักษาซึ่งขนบธรรมเนียมประเพณีที่ดีสืบไว้กับพระพุทธศาสนาต่อไป ในงานมีมหรสพเช่นละครซอปื้นเมืองจื่อดังให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับฟังโดยจะเป็นเนอท่านสามารถ ตำบลตุงหัวอำเภอวังเหนือจังหวัดลำปาง
ครับตอนนี้ก็พระเจ้าห้าพระองค์กับแม่กาขาวก็เดินทางมาถึงวัดพระเกิดแล้วนะครับ
เขาได้จัดงานประเพณีสรงน้ำพระธาตุขึ้นทุกปี ฉะนั้นในปีนี้กราบขอเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องศรัทธานักศีลนักบุญทุกท่านได้มาแอ่วและเข้าร่วมกิจกรรมสรงน้ำพระธาตุ
นี่ครับพระธาตุวัดพระเกิด ที่สร้างโดยครูบาศรีวิชัย ตนบุญแห่งล้านนา ตอนนี้ก็พระเจ้าพาพระองค์ก็ กำลัง มาสู่วัดพระเกิดแล้ว นี่ครับ องค์สุดท้าย นะครับก็ได้มาถึงในวัดพระเกิดแล้ว
ตอนกลางศาลาและก็บริเวณตรงนี้
นี่คือวัดพระเกิด นะครับ
หรือว่าขวามือของท่าน
ตอนนี้ก็ขบวน ของแม่กาขาวผู้กำเนิดพระเจ้า5พระองค์ก็มาถึงแล้วที่วัดพระเกิด
ต่างๆหลังจากที่ คณะศรัทธา ขบวนแห่พระเจ้าห้าพระองค์ ได้แห่พระเจ้าห้าพระองค์มาถึงยังความแก้วอารามของวัดพระธาตุพระเกิดของเขาเรียบร้อยจากนั้นจะตั้งริ้วขบวน
ก็ขบวนเดินเข้ามาแล้วครับมาที่ บริเวณ วัดพระเกิด
ตั้งขบวนได้ยังที่ถึงตั้งขบวนเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ขบวนแห่เพื่อประมาณ
ครับสำหรับนางรำของวัดสถาวัดกูแก้วเมตตาช่วยไปร่วมเดินในริ้วขบวนตัวเนอร์ครับ นางรำจากวัดกูแก้วทุกท่านมาตั้งขบวนด้วยกันทั้งนาวัดด้วย
ครับเป็นวันวิสาขบูชาโลกตัว ขบวนยาวนะครับเดินเข้ามาแล้ว เป็นประเพณีเดือน 8เป็งของวัดพระเกิด
ครับตอนนี้ประธานในพิธีท่านนายอำเภอวังเหนือ
ที่จัดกันประจำทุกๆปี
ครับท่านก็ได้เมตตาเดินทางมาถึงบริเวณวัดพระเกิดบริเวณ ดำเนินโครงการประเพณีสรงน้ำพระธาตุเดือน8เป็นถึงที่เรียบร้อยแล้ว ขณะ ตอนนี้ ขบวนของหมู่บ้าน12หมู่บ้านซึ่งจะมีบ้านหมู่หนึ่งโดยการนำของ พ่อผู้ใหญ่ เสกสิทธิ์วัดเรียวหมู่2ปลวงตาม ครับหมู่3กับหมู่3นี่จะเป็น ปลวงคม ประมาณนั้นเนาะปลวงไม่นะตามเจ้าวันจำบอกก็ได้หมู่4ปกำนันสมิงตานาคาขบวนหมู่5พ่อผู้ใหญ่สมศักดิ์วงใหม่ปลวงเพชรจินดาจักรหมู่12ผู้ใหญ่กมลวงศ์ธรรมนะครับปลวงมุนครับวันนี้ผู้ใหญ่บ้านทั้งหมด12หมู่บ้าน ครับวันนี้เราได้มาร่วมสืบพีสารหอย ประเพณีสรงน้ำพระธาตุเดือน8เป็งณที่วัดพระเกิด
แม่สวยพญาเมงราย ธรรมยุทธ พระครูธีรพงศ์พิสิทธิ์รองเจ้าคณะอำเภอวังเหนือ พระใบฎีกามงคลมังคโล จะมาเป็นประธานในพิธีแปดเป็งสรงน้ำพระธาตุวัดพระเกิดประจำปีพ.ศ. 2568 ความเป็นมา ของการจัดประเพณีในครั้งนี้ สืบเนื่องจากวัดพระเกิด เป็นวัดเก่าแก่ของอำเภอวังเหนือ เป็นถิ่นกำเนิด พระเจ้าห้าพระองค์ มีประวัติความเป็นมา ที่ยาวนาน เป็นแหล่งเกิดเป็นประจำทุกปี สำหรับปีนี้ ได้กำหนดให้มีกิจกรรม ทำบุญตักบาตร เนื่องในวันวิสาขบูชา
ในพิธีเปิดงานประเพัณีแปดเป็ง
คร บสำหรับ วันวิสาขบูชาโลกที่วัดพระเกิดวันนี้มีการ
สรงน้ำพระธาตุวัดพระเกิด ประจำปีพุทธศักราช 2568 ในวันนี้
แห่พระเจ้าห้าพระองค์ที่กำเนิดเกิดพระเจ้าห้าพระองค์ของแม่กาขาว
ทราบว่ากิจกรรมนะครับที่ท่าน
ก็วันนี้ก็เป็นวัน วิสาขบูชาโลกนะ
นายก อบต.ทุ่งฮั้วนะครับท่านได้กรุณา
ก็ได้ มาร่วม
นำเรียนนะครับก็จะมีทั้ง
กิจกรรมกับเปิดในวันนี้ก็ขอบุญกุศลที่ท่านได้รับชมอยู่ขณะนี้
กิจกรรมในส่วนของการทำบุญตักบาตร
จงดลบันดาลให้ทุกคนทุกท่านได้อยู่ดีมีสุขพ้นทุกข์ประสบพ้นโรคพ้นภัย
เนื่องในวันวิสาขบูชา การสรงน้ำพระธาตุนะครับก็เพื่อเป็นการสักการะพระธาตุเจดีย์
ประสบ แต่ความสุขความเจริญสมหวังทุกๆคนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
วัดพระเกิดนะครับก็ กิจกรรมแห่ผ้าป่า และกิจกรรมจุดประทีปบูชาแม่ขาวพระเจ้าห้าพระองค์บูชาพระธาตุ